ลุกไป มาเด้
ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าหักเลย
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ ค่อย ค่อยๆ ค่อยๆ เด้อ นี่ นี่
ลมไหน ลมไหน โอ้ สมบูรณ์ สมบูรณ์ เก่งๆ เนาะ มีแต่คน
รูปนะคะ ที่ชาวบ้านที่นี่นะคะ เขาขุดขึ้นได้จากกลางแม่น้ำโขงนะคะ ที่ประเทศลาวค่ะ
เป็นบุญของพวกเราสูงสุดนะคะ ไปบ้านของอาจารย์ลาว แต่เจอเขาขุดพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กลางแม่น้ำโขงนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เทวดาจัดสรรให้มาเจอนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยหมื่นล้านแสนล้านพันล้านเลยนะคะ เป็นบุญใกล้ชิดสูงสุด วาสนาบารมีสูงสุดที่อาจารย์ได้เจอเขาขุดพระพุทธ